วันนั้นเขามา แต่ไม่น่าเลยนะป๋าเพราะว่ามันเสื่อมเสีย
เดี๋ยวเขาก็โดนเอง
ครับทำยังไงต้องได้อย่างนั้นนะครับป๋า
เออเดี๋ยวเขาไปซื้อข้าวให้ลูกก่อนนะ
ก็ข้าวเขาหุงไว้เพื่อนะ ก็มันนอนโค่นมา มันเหยียด
ไอ้ต้นไม้ก็ไม่เท่าไหร่
นี่ครับตรงนี้
มันหักแล้วนู่นไงข้างบนหัก
ครับ
กลัวลมแรงๆมันจะหอบขึ้น
ครับ ลมแรงต้องวิ่งเข้าไปนู่นครับทุกครั้งอ้าว นั่งลูกไม่ต้องไป เออ ตากไว้นะให้มันแห้งแล้วผมก็ไปทอด
อืม
คั่วน้ำตาลกินบางครั้งไม่มีข้าวกินนะครับผม แล้วทุกวันเนี้ย
ต้องเอาข้าวไปตากเหรอครับ
ครับเนี่ย เนี่ย
แล้วมันกินได้ไง
ผมเอาไปทอดพอแห้งแล้วไปทอด
อ๋อต้องเอาไปทอด
ทอดกินได้ครับ แห้งแล้วไปทอดกินได้เขาก็ถ่าย
อ๋อโอเค
ครับ
พี่พาไปดูรถหน่อยอะ
ได้ครับผม
รถพี่เป็นไงครับพี่
พังครับ
ตอนนี้
เพราะว่าช่วงโควิดก็คือว่ามันก็ มันไปตามสภาพว่ารถมันก็ไม่ดีอยู่แล้วครับ
เลยพี่อืม
ได้ครับผมได้เดือนละแปดร้อย
อืม
ครับตอนนี้ยังได้ดูทุกเดือนครับผม
แล้ว อืมแล้วส่วนพี่กับภรรยาได้ได้เงินอะไรจากภาครัฐช่วยมั้ย
ไม่ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยครับไปทำอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
อืม
เขาผมผมไปทำเขาบอกว่าผมมีรายได้เดือนละหนึ่งแสนบาท
ไปทำที่ไหนครับ
ไปทำที่ธนาคารกรุงไทยครับผม
อืม
ไม่เคยได้อะไรกับเขาทุกอย่างเลยครับผมก็คิดน้อยใจอยู่ครับ
ทั้ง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 ที่เรามีอาชีพอะไร
ครับ มีอาชีพหาของเก่า
อืม
และลูกผมก็ซึ่งพิการแบบนี้ผมจะเอารายได้ตรงไหนมา
อืม
ครับผมอยากให้ตรวจสอบให้ดีกว่านี้หน่อยแต่นี้ว่าพูดมาแบบนี้ผมก็ต้องจำยอมครับ
อืม
ผมก็ท้อแท้ ทำไมไม่เห็นใจผมมั่งนะครับ
อืม อืม
แล้วที่บ้านเขา รถสามคันสี่คันบ้านคุณรวยเขาได้กันทุกคน
อืม
แต่เนี่ยผมจนจริงๆทำไมผมไม่ได้ครับ
อืม
ภาพนี้ผมทราบมาจากน้องสาวผมครับ
อืม
ทราบมาจากน้องสาว ซึ่งว่า
อืม
ลง ลงเฟซครับ แล้วก็น้องสาวผมเจอแล้วก็ส่งส่งมาให้ผม ครับ แล้วผมไม่เคยคิดที่ว่าจะเอาลูกไป ทำแบบนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ลูกผมอายุสิบแปดแล้วครับ เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ครับ ผมไม่คิดจะทำแบบนั้นเลย
อืม
ผมก็อยากจะขอความเป็นธรรมครับ ผมเกรงว่า เขาจะเอาไปทำไม่ดีครับผม
อืม
กลัวว่าจะไปทำไม่ดีครับ ผมก็อยากให้ผู้สื่อข่าวช่วยผมครับมูลนิธิปวีนานะครับขอความช่วยเหลือ
อืม อืม อืม
อ่า คุณปวีนาให้ผม มาหาประสานงานมาหากับสมาคมนักข่าว ผมก็เลยมาหาครับ มาหาสมาคมนักข่าว ให้ช่วยผมหน่อยครับ เบื้องต้นได้ไปแจ้งความไว้แล้วครับ ตอนนี้
อืม
ครับ ได้ไปแจ้งความไว้แล้วเพื่อป้องกันว่าไปแอบอ้าง
อืม
ครับ เพราะว่าเอาหมายเลขบัญชีของน้องซึ่งพิการไปครับ
อืม ครับ
แฟนผมได้ไปแจ้งความไว้แล้ว
โอเคครับ
ผมก็กลัวว่าจะไปทำไม่ดี ครับ ผมขอให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ทราบด้วยครับ